สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคย เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเนาะไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นการดูดวงโดยทั่วๆไปเนาะนะคะ อาจจะมีตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นแรนดอมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเนาะต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะ อีก1เดือนข้างหน้าชีวิตของคุณโดยรวมแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะเนาะอีก1เดือนข้างหน้านี้นะคะ ดวงของคุณโดยรวมเลยอ่ะจะเป็นอย่างไรนะ ขอพี่ไพ่และครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ และพระครูครูบาอาจารย์ประจำตัวทุกๆคนที่เจอคลิปพี่หมอนะคะ ขอให้ เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดชะตา เปิดฟ้าลิขิต เปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะบอกอยากจะรู้นะคะว่าในอีก1เดือนข้างหน้านี้ คุณลูกดวงทั้งหลายที่เจอในคลิปที่มาเห็นคลิปพี่หมอเนี่ยจะต้อง ชีวิตโดยรวมคุณจะต้องเป็นอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้น หรือโดยรวมแล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรใน1เดือนข้างหน้านี้ ขอพี่ไพ่ช่วยบอกช่วยเปิดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ พี่หมอจะเปิดเลยนะคะ1เดือนข้างหน้านี้ ชีวิตของคุณโดยรวมจะเป็นอย่างไร นะคะ ใบแรกเลยใบแรกเนาะตำแหน่งที่1ก็คือตัวตนเจ้าชะตานะแสดงว่า คนที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอเนี่ยอีก1เดือนข้างหน้าชีวิตการงานของคุณจะมั่นคง การงานของคุณจะมั่นคงคุณจะมี หน้าที่การงานที่ดีแล้วก็มีอะไรที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองแล้วก็การงานของคุณจะรุ่งโรจน์การงานของคุณจะดีการงานของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะ1เดือนข้างหน้านี้ โปรเจกต์การวางแผนเรื่องการงานธุรกิจหรืออะไรสิ่งต่างของคุณกำลังจะเดินหน้าอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือมีงานที่มั่นคงนะคะใน1เดือนข้างหน้านี้ในเรื่องการงานของคุณนะได้ตอบโจทย์แล้วก็ได้มีความมั่นคงเป็นข่าวดีในเรื่องการงานในชีวิตของคุณ1เดือนข้างหน้านี้คุณเป็นคนที่มีความขยันมากๆเลยนะคะเนาะอาจจะมีการรับผิดชอบในที่การงานหนักหน่วงแต่เป็นไปด้วย ความสำเร็จเพราะว่า ไพ่ คิงไม้ขึ้นมาเนี่ย King of Wands ขึ้นมาแสดงว่าเจ้าชะตาที่เจอคลิปพี่หมอเนี่ยอีก1เดือนข้างหน้าเป็นคนขยันแล้วก็สู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่การงานมีการงานที่มั่นคงนะคะใครที่รองานจะได้รับงานแล้วก็จะมีงานมีการทำนะคะ1เดือนข้างหน้านี้เนาะมีช่องทางแห่งการทำงานเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็เป็นคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจนะเป็นคนฉลาดในเรื่องการงานเนาะ แล้วก็ The Magician ขึ้นมา สิ่งที่เข้ามาประกบเจ้าชะตาใน 1 เดือนข้างหน้านี้ต้องบอกเลยว่า The Magician เป็นไพ่พรสวรรค์ เป็นไพ่พรสวรรค์ ไพ่แห่งการเรียนรู้ บางคนนะ พี่หมอต้องบอกว่าถ้าอยู่ในวัยเรียน หรือกำลังศึกษาอะไรอยู่นะ 1 เดือนข้างหน้าจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีการศึกษาอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือ บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดหวัง มันจะเกิดขึ้น ในสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ด้วย ในสิ่งที่คุณรอ หรือสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มันจะเป็นไปได้ สิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังแล้ว หรือสิ่งที่คุณไม่คิดว่า ไม่รอคอยแล้ว หรือปล่อยทิ้งแล้วในความหวังตรงนั้น เดี๋ยวสิ่งนี้จะกลับมา แล้วก็สิ่งดีๆด้วย ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณใน 1 เดือนข้างหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือ อุปสรรคสิ่งต่างจะผ่านไปด้วยดี เพราะไพ่ The Magician ขึ้นมาเป็นคนที่รักการเรียนรู้ แล้วก็เป็นคนที่ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วก็จะได้รับข่าวดีด้วยใน 1 เดือนข้างหน้านี้ สิ่งที่เข้ามาประกบเนาะนะคะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ โอ้โห ได้ไพ่เหรียญด้วย ต้องบอกว่า <coughs> คุณกำลังจะได้รับเงิน กำลังจะได้เก็บออม เก็บหอมรอมริบ กำลังจะได้ มีทรัพย์ หรือได้เริ่มต้นการเก็บเงินน่ะ จากเล็กผสมน้อย คุณจะได้เก็บเงิน คุณจะได้รับเงินรับทอง แล้วก็คุณอาจจะมีดวงโชคลาภจาก เด็กก็ได้ คนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ อาจจะนำโชคลาภมาถึงคุณเนาะ เดือนข้างหน้านี้นะ อีก1เดือนข้างหน้า คุณจะได้รับการเงินการทอง คุณจะได้รับหน้าที่การงานที่ดีนะ จะได้มีเงินเข้ามาในมือ คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีใน1เดือนข้างหน้านี้นะคะเนาะ เป็นไพ่พรสวรรค์ ไพ่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปติดต่อค้าขายติดต่อสื่อสารพูดคุยทำงานโลกออนไลน์สื่อสารโซเชียล หรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ คุณสามารถทำเงินได้ คุณสามารถทำเงินได้เนาะนะคะ ใบที่4ต้องบอกว่าคุณขยันทำงานทั้ง7วัน เดี๋ยวจะมีงานหรือมีออเดอร์เข้ามาเยอะๆ 1เดือนข้างหน้านี้คุณจะได้รับงานแบบเยอะๆเข้ามาแบบพร้อมกัน หรือมีออเดอร์เข้ามาเยอะๆ หลายสิ่งหลายอย่าง คุณอาจจะได้รับผิดชอบในหน้าที่การงานหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คุณทำได้เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง เพราะว่าไพ่ของ center ของคุณก็เป็น King ไม้ King ไม้หมายถึงคนที่เก่ง ฉลาด แล้วก็มีสปิริตในการทำงาน คุณทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างได้ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และการงานหรือออเดอร์ สิ่งต่างของคุณจะเข้ามาแบบปังๆรัวๆใน1เดือนข้างหน้านี้ คุณกำลังจะได้รับปาฏิหาริย์ในเรื่องการงานการเงินความรักหรือความรู้ หรือใครกำลังเรียน ใครกำลังศึกษาหาความรู้หรืออยู่ในวัยเรียนคุณจะประสบความสำเร็จ ใครที่มีลูกนะ ใครที่มีบุตรบริวาร ต้องบอกเลยนะ ถ้าใครมีบุตร มีบุตรหลาน บุตรหลานจะนำพาโชคลาภมาให้ ส่งเสริมดวงชะตา แล้วก็เป็นอภิชาตบุตร หรือถ้าใครมีบริวาร บริวารของคุณจะนำโชคลาภหรือความสำเร็จมาสู่คุณนั่นเอง ใครที่อยากได้คนงานบริวารลูกน้อง 1 เดือนข้างหน้านี้ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นบริวารที่ดี เป็นลูกน้องที่ดีด้วยเนาะ ต่อไปใบที่5 โอ้โห บอกแล้วว่าเจ้าชะตาถ้ามีบุตรหลานบริวารนะ บุตรหลานบริวาร พาดวงเฮงดวงปังมาให้เราอะแล้วถ้าใครที่ พร้อมที่อยากจะมองหาที่หาทาง อยากได้ที่ได้ทางทำเลดีๆ คุณจะได้ที่นะ คุณจะมีโอกาสได้ซื้อที่ หรือมีโอกาสได้ มีคนติดต่อ หรืออยากซื้อที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เดี๋ยวคุณจะได้สะสมทรัพย์ หรือคุณจะได้ซื้อที่หรือมองหาที่ที่ถูกใจใน1 เดือนข้างหน้าเนี้ยจะใครที่กำลังหาที่อ่ะจะเจอที่ที่ถูกใจจะเจอที่ที่ถูกใจนะคะเนาะ นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีไพ่ที่ดีทั้งหมดเลย5ใบอ่ะพี่หมอจับมามีไพ่ดีทั้งหมดเลย คุณมีการดวงเฮงดวงปังด้วยนะ มีโชคลาภด้วยนะใน1เดือนข้างหน้าออเดอร์การงานเข้ามาแบบปังๆรัวๆแล้วก็ไพ่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ใครที่อยากซื้อสินทรัพย์ แบบทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวคุณจะได้ปาฏิหาริย์นั้นจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอาจจะได้ที่ด้วยเนี่ยได้ที่ได้ทางได้มรดกด้วยอาจมีการ แบ่งเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะเป็นนายหน้าค้าขายติดต่อซื้อขายที่ดินคุณจะประสบความสำเร็จนะในด้านการเจรจาใครที่อยู่ในด้านการเจรจาพูดคุยในการติดต่อสื่อสารในด้านการงานคุณจะประสบความสำเร็จด้วยโอ้ Wheel of Fortune ขึ้นมาพร้อมกับThe Chariot ขึ้นมาแสดงว่า1เดือนข้างหน้านี้คุณกำลังจะมีการเดินทางโยกย้ายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้หรือใครที่กำลังอยากได้รถยนต์มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยนะ1เดือนข้างหน้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รถ ยวดยานพาหนะได้ด้วยนะใครที่กำลังมองหานะคะ1เดือนข้างหน้านี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางมีการได้ซื้อสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆ นะคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือมีการค้าขาย กับคนชาวต่างชาติได้หรือคุณอาจจะมีออเดอร์เข้ามากับคนต่างชาติทำการติดต่อซื้อขายกับคนต่างชาติได้หรือใครก็แล้วแต่ที่ต้องการเดินทาง เดี๋ยวจะมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะเนาะมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ซื้อสินทรัพย์มีความมั่งคั่งด้วยนะ ต่อไปใครที่ทำงานโลกออนไลน์สื่อสาร communication สิ่งต่าง1เดือนข้างหน้านี้คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะทำงานทั้ง7วันเป็นคนขยันมากๆแต่มีความกังวลใจต้องบอกว่า1เดือนข้างหน้านี้การกังวลใจของคุณแต่ไม่มาก2ดาบขึ้นมาก็คือการกังวลใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจในช่วง1เดือนข้างหน้านี้สิ่งที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจแต่พี่หมอเชื่อเลยว่าคุณจะตัดสินใจได้แล้วก็ตัดสินใจในถูกที่ถูกทางด้วยนะคะเพราะ2ดาบขึ้นมา The Magician ขึ้นมาก็จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์มาแนะนำคุณมาดึงคุณมาช่วยการตัดสินใจคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แล้วคุณอาจจะอยากได้โทรศัพท์ใหม่ด้วยเนาะใน1เดือนข้างหน้านี้มีเกณฑ์ที่อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แบบ จะต้องซื้อใหม่หรืออะไรใหม่ๆด้วยเนาะอาจจะมีเกณฑ์อยากได้โทรศัพท์ใหม่มีเกณฑ์จะได้ด้วยนะถ้าคิดว่าอยากได้ในภายในเดือนนี้เดี๋ยว1เดือนข้างหน้าคุณจะได้แล้วก็ยวดยานพาหนะหรือสินทรัพย์ คุณมีเกณฑ์จะได้การงานเข้ามาเยอะการเงินก็จะได้เก็บเล็กผสมน้อยนะคะการงานนะเป็นการที่แบบ ทำงานอาจจะทำงานมากกว่า1อย่างหรือมีเกณฑ์ที่เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองเพราะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ไพ่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับก็จะนำทางคุณด้วยนะคะเนาะใน1เดือนข้างหน้านี้1ถ้วยคุณจะได้รับข่าวดีคุณกำลังจะได้รับข่าวดีแล้วคุณกำลังจะใครนะที่โสดนะต้องบอกว่า1เดือนข้างหน้ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอรักเจอคนถูกใจเป็นชาวต่างชาติได้นะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้หรือไม่งั้นก็เป็นคนที่ ในเรื่องสายการงานก็ได้เก่งในเรื่องการงานก็ได้1ถ้วยเป็นคนเดือน1เดือนข้างหน้านี้คุณกำลังจะได้กินได้ความอุดมสมบูรณ์ได้กินอะไรเยอะๆอาจจะมีการกินเฉลิมฉลองกินเลี้ยงหรือได้กินอะไรที่แบบอิ่มหรือเป็นของหวาน ที่คุณจะได้กิน1เดือนข้างหน้าหรือคุณจะได้ไป เรียนเชิญไปงานเลี้ยงหรืองานฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างได้1เดือนข้างหน้าคุณจะได้กินแบบอิ่มหนำสำราญแล้วก็คุณจะได้อุดมสมบูรณ์นั่นเองแล้วก็จะได้รับข่าวดีและใครที่เป็นโสดกำลังจะ ได้เจอคู่ด้วยอาจจะเป็นคนชาวต่างชาติได้ นะคะเนาะต่อไปนะคะโอ้โห3เหรียญปากเป็นเอกพูดได้เงินพี่หมอการันตีเลยว่า1เดือนข้างหน้านี้ใครที่เจอคลิปพี่หมอให้เปิดรับพลังงานที่ดีจากพี่หมอไว้เลยเพราะพี่ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ได้ส่งตรงถึงพี่หมอให้พี่หมอเป็นล่ามแล้วก็บอกกล่าวโดยหน้าไพ่ด้วยภาพสื่อถึงคุณนั่นเอง3เหรียญคุณจะประสบความสำเร็จใครทำการค้าขายธุรกิจคุณจะรุ่งเรืองใน1เดือนข้างหน้าลูกค้าของคุณคุณจะได้รับลูกค้าตลอดคุณจะมีลูกค้าตลอดงานของคุณกำลังจะเข้ามาการเจรจาของคุณจะประสบความสำเร็จ3เหรียญคุณกำลังจะได้เงินปากเป็นเอกพูดได้ตังค์คุณเป็นคนที่ ทำงานด้วยด้านการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารคุณจะประสบความสำเร็จคุณใครที่ทำงานการค้าขายจะได้ลูกค้าตลอดชีวิตการงานของคุณออเดอร์ของคุณจะเข้ามาปังการงานธุรกิจของคุณกำลังจะรุ่งเรืองนั่นเองการเงินของคุณกำลังจะเดินหน้าไปด้วยดีกำลังจะมีลูกค้ามีหุ้นส่วนหรือคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในด้านการค้าขายกิจการการงานหน้าที่การเงินของคุณพี่หมอบอกเลยว่า1เดือนข้างหน้าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันชีวิตของคุณโดยรวมแล้วมันดีทั้งสิ้นแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีแบบนี้ทั้งเดือนคุมทั้งเดือนแต่จะมีความกังวลใจแบบที่พี่หมอพูดไปนิดหน่อยเท่านั้นเองมีการต้องตัดสินใจหรือมีการที่จะต้อง คิดหรือต้องอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่มากแค่วิตกกังวลใจเท่านั้นเองนะคะเนาะขออีกหนึ่งใบโอ้โหคุณกำลังจะมีเจอผู้หลักผู้ใหญ่1เดือนข้างหน้าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยคุณหรือเข้ามา support หรือเข้ามาช่วยหนุนนำพลังงานหรือเข้ามาอุปถัมภ์คุณนั่นเองใครที่มองหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้คนช่วยเหลือเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแบบปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่คุณได้บะบนไว้สิ่งที่คุณได้ขอพรไว้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์1เดือนข้างหน้าคุณกำลังจะได้รับพรนั้นปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็คุณกำลังจะมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์คุณนั่นเองคุณกำลังเจอคนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะในทุกๆด้านของคุณเนาะคุณกำลังจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็กำลังจะได้กินได้ใช้ได้อิ่มได้มีเงินเก็บนะคะคุณ กำลังจะเจอสิ่งที่ดีเข้ามาใน 1 เดือนข้างหน้านี้ ขอให้คุณเตรียมตัวและเปิดรับพลังงานที่ดี ที่กำลังจะเข้ามาถึงคุณนั่นเอง มีแค่ความวิตกกังวลใจแค่นิดเดียวนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าใครทำงานในโลกออนไลน์สื่อสารแล้วคุณประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะ แล้วก็ความรุ่งเรือง มีออเดอร์เข้ามาเยอะ การค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง คุณพูดอะไรก็จะมีคนเชื่อถือคุณ ปากของคุณศักดิ์สิทธิ์ วาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณนั่นเองนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้จบไปเพียงเท่านี้ อันนี้คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น 1 เดือนข้างหน้าของคุณ โดยรวมแล้วพลังงานของคุณดีทั้งหมดทั้ง 10 ใบ ขอให้คุณเปิดรับพลังงานที่ดีเอาไว้ได้เลย และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ขอให้คุณโชคดีกับคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับนั่นเองนะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ